ลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 ถึงข้อ 34 พร้อมคำอธิบาย ลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 และพระองค์ตรัสแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่า เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตน ว่าจะเอาอะไรกิน หรืออย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตน ว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 คำอธิบาย 1 ข้อ 22 ถึงข้อ 31 ให้ดูคำอธิบายในมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 25 ถึงข้อ 33 ลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 คำอธิบาย 2 อธิบายคำว่าชีวิต แปลตามตรงคือจิต ชี้ถึงชีวิตฝ่ายจิต ข้อถัดไปก็เช่นเดียวกัน ลูกาบทที่ 12 ข้อ 23 เพราะว่าชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่ม ลูกาบทที่ 12 ข้อ 24 จงพิจารณาดูฝูงกา มันมิได้หว่าน มิได้เกี่ยว และมิได้มียุ้งหรือฉาง แต่พระเจ้าก็ยังทรงเลี้ยงมันไว้ ท่านทั้งหลายมีค่ายิ่งกว่าฝูงนกมากเท่าใด ลูกาบทที่ 12 ข้อ 25 มีใครในพวกท่านที่กระวนกระวายแล้วอาจต่อสัดส่วนของร่างกายให้ยาวออกไปอีกศอกหนึ่งได้ ลูกาบทที่ 12 ข้อ 26 เหตุฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยที่สุดยังทำไม่ได้เลย ท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่า ลูกาบทที่ 12 ข้อ 27 จงพิจารณาถึงดอกลิลลี่มันงอกขึ้นอย่างไร มันไม่ต้องตรากตรำ มันไม่ต้องปั่นด้าย แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า เมื่อกษัตริย์ซาโลโมบริบูรณ์ด้วยสง่าราศี ก็ไม่ได้ทรงเครื่องงามเท่าดอกไม้นี้ดอกหนึ่ง ลูกาบทที่ 12 ข้อ 28 แม้ว่าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้น ซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ โอ้ผู้ที่มีความเชื่อน้อย พระองค์จะทรงตกแต่งพวกท่านมากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ลูกาบทที่ 12 ข้อ 29 ท่านทั้งหลายอย่าเสาะหาว่าจะกินอะไรดี หรือจะดื่มอะไรดี และอย่ามีใจกังวลเลย ลูกาบทที่ 12 ข้อ 29 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่า ใจกังวล หรือใจไม่สงบ ลูกาบทที่ 12 ข้อ 30 เพราะว่าพวกต่างชาติทั่วโลกขวนขวายหาบรรดาสิ่งเหล่านี้ แต่พระบิดาของท่านทั้งหลายทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งเหล่านี้ ลูกาบทที่ 12 ข้อ 31 แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาอาณาจักรของพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ลูกาบทที่ 12 ข้อ 32 ฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระบิดาของท่านทรงชอบพระทัยจะประทานอาณาจักรนั้นให้แก่ท่าน ลูกาบทที่ 12 ข้อ 32 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าอาณาจักร ดูบทที่ 4 ข้อ 43 คำอธิบาย 2 ลูกาบทที่ 12 ข้อ 33 แต่ท่านทั้งหลายจงขายทรัพย์สินที่ท่านมีอยู่ และทำทาน จงกระทำถุงใส่เงินซึ่งไม่รู้จักเก่าไว้สำหรับตน คือให้มีทรัพย์สมบัติซึ่งใช้ไม่หมดสิ้น ไว้ในสวรรค์ทั้งหลาย ที่ขโมยมิอาจเข้ามาใกล้ และที่ตัวมอดไม่อาจไชทำลายเสีย ลูกาบทที่ 12 ข้อ 33 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าทรัพย์สมบัติ ดูมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 20 คำอธิบาย 1 ลูกาบทที่ 12 ข้อ 34 เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย ลูกาบทที่ 12 ข้อ 34 คำอธิบาย 1 ใจของเราผูกพันอยู่กับทรัพย์สมบัติของเรา ถ้าเราสะสมทรัพย์สมบัติสำหรับตนเองไว้ในโลก ก็เป็นการยากที่ใจของเราจะอยู่ในสวรรค์ และยากที่จะอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เรารัก และอยู่ในผลประโยชน์ของพระองค์